สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเฮ้ยจริงเหรอ by Play กันอีกแล้วนะฮะแน่นอนครับคราวนี้เป็นคิวสรุปเนื้อเรื่องของ God of War 2 นะฮะซึ่งเป็นภาคที่มีเนื้อเรื่องอยู่ในลำดับที่ 5 ของไทม์ไลน์พอดีพอดีเลยนะฮะถ้าใครที่ยังไม่ดูก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดอยากจะรู้เรื่องตั้งแต่ต้นนะครับถอยกลับไปตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับ 1 2 3 4 นะฮะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นลำดับที่ 5 แล้วนะครับซึ่งเพื่อนๆนะฮะก็ยังสามารถหาเกม God of War 2 นะฮะเวอร์ชัน remaster เนี่ยบนเครื่อง PS3 มาเล่นได้อยู่นะครับมีทั้งแบบแผ่นด้วยนะฮะและมัดรวมกับเวอร์ชัน remaster ของภาคแรกหรือภายใต้ชื่อว่า God of War Collection นั่นเองนะครับหรือแบบ digital download นะฮะบน PlayStation Store โดยเส้นทางการชำระแค้นทวยเทพของพี่เหม่งเคโทสนะฮะก็กำลังเข้าใกล้จุดไคลแม็กซ์เข้าไปเรื่อยๆแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงกันให้เยอะแล้วนะครับคราวนี้ไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับคำเตือนอันนี้ต้องเตือนจริงๆนะฮะพี่เหม่งแกโหดโหดนะฮะโหดทุกภาคเลยนะครับยังไงก็18บวกไว้ก่อนแล้วกันนะน้องๆในภาค 2 นี้นะฮะก็จะเล่าถึงเคโทสนะครับที่กลับมานั่งบัลลังก์ God of War อีกครั้งนะครับแต่ทว่าพี่เหม่งของเรานี่ฮะก็ยังคงมรสุมต่างๆนะครับรุมเร้าไม่เลิกลาฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งฝันร้ายในอดีตที่ยังมาตามหลอกหลอนนะครับรวมถึงบรรดาเทพองค์อื่นๆนะฮะบนโอลิมปัสเนี่ยก็พากันต่างตั้งแง่กับเคโทสที่ชอบใช้วิธีป่าเถื่อนเหลือเกินอยู่มาวันหนึ่งฮะพี่เคโทสก็ได้ไปพบเห็นการต่อสู้นะฮะกันในกรุงโรดนะครับผม ประมาณคล้ายๆถนนว้ายไม่ใช่นะฮะเลยคิดจะลงไปช่วยเหล่านักรบสปาร์ตันนะครับที่อยู่เบื้องล่างครับแม้ว่าอาทีน่านะฮะจะออกมาห้ามเคโทสไว้นะครับแต่พี่เหม่งเราก็หาได้แค่สื่อครับ <laughs> ประมาณว่าเลือดสปาร์ตันของแกนี่เข้มข้นมากนะฮะ ด้วยเหตุนี้นะฮะพี่เหม่งก็เลยโดดลงไปแจมทันทีครับระหว่างนั้นนะฮะก็มีนกอินทรีลึกลับนะครับมาดูดเอาพลังของเคโทสไปใส่ที่รูปปั้นนักรบแห่งกรุงโรดครับระหว่างที่เคโทสเนี่ยกำลังต่อสู้กับรูปปั้นดังกล่าวนะครับซุสก็ได้มอบดาบที่มีชื่อว่า Blade of Olympus นะครับให้แก่เคโทสเพื่อใช้ในการพิชิตรูปปั้นเพราะว่าเคโทสฮะต้องทำการรีดพลังที่มีอยู่ในตัวเข้าไปในดาบนะฮะจึงสามารถปราบรูปปั้นนี้ลงได้ซึ่งตัวเคโทสเองนี่ก็บาดเจ็บสาหัสไม่แพ้กันเลยฮะต่อมาฮะนกอินทรีตัวนั้นนะฮะก็เผยว่าตัวตนที่แท้จริงแล้วคือซูสจำแลงกายมาครับพร้อมกับอ้างว่าตนเนี่ยจำเป็นต้องออกโรงหยุดความอาหังกาของเจ้าเคโทสแทนอาทีน่าฮะที่ไม่ยอมลงมือเองขณะเดียวกันซูสก็เสนอโอกาสสุดท้ายให้กับเคโทสครับจงกลับมาจงรักภักดีต่อเราเทพเจ้าอีกครั้งและแน่นอนว่าพี่เหม่งแกก็ปฏิเสธทันควันอยู่แล้วครับพะโทโอ้เครียดแค้นกันซะขนาดนั้นซุสเลยจัดการสังหารพี่เหม่งครับด้วย Blade of Olympus และทำลายกองทัพสปาร์ตันจนราบเป็นหน้ากลองครับโอ้โห พระเจ้าราบเรียบเลยไงหน้ากองเลยเฮ้ย จากนั้นนะฮะร่างของเคโทสก็ค่อยๆจมดิ่งลึกลงไปโลกใต้พิภพฮะแต่ก็ได้ไททันนามว่าไกอานะครับมาช่วยเอาไว้ครับโดยไกอาได้บอกกับเคโทสว่านางเนี่ยเคยเลี้ยงดูซุสแต่สุดท้ายแล้วซุสก็แว้งกัดเหล่าไททันครับเพราะแค้นที่โคนอสพ่อของซุสนะฮะเคยทำรุนแรงกับพี่น้องของซุสมาก่อนพร้อมกันนี้ฮะไกอาเนี่ยก็ได้แนะนำให้เคโทสนะครับไปหาเทพีแห่งโชคชะตาซึ่งมีความสามารถในการควบคุมเวลาครับเพื่อที่เจ้าตัวเนี่ยจะได้กลับไปแก้แค้นซุสได้โอ้โหมันเลยเว้ยในที่สุดครับเคโทสเนี่ยก็เดินทางไปถึงเกาะแห่งหนึ่งครับแล้วเขาก็ได้พบกับเทพไททันแอตลาสนะครับซึ่งถูกจองจำไว้หลังจากที่เคโทสเนี่ยอธิบายความตั้งใจของตัวเองให้ฟังแอตลาสก็เผยออกมาว่าแท้จริงแล้วเนี่ยพวกไกอากับเทพไททันองค์อื่นๆเนี่ยก็อยากจะล้างแค้นซุสด้วยเหมือนกัน เพราะซุสเนี่ยเคยฆ่าล้างพวกไททันในมหาสงครามมาก่อน แถมยังบอกเคโทสว่า Blade of Olympus เนี่ยเป็นอาวุธสำคัญที่สามารถใช้กำจัดซุสได้ก่อนที่แอตลาสเนี่ยจะช่วยให้เคโทสนะฮะไปยังวิหารแห่งโชคชะตา ต่อมาเคโทสก็พบกับทหารชาวสปาร์ตันที่มาตามหาเทพีด้วยเช่นกันนะครับทว่าก่อนที่ทหารเหล่านั้นเนี่ยจะตายเนี่ย เขาก็ได้บอกกับเคโทสว่าช่วงที่เคโทสหายตัวไปเนี่ยซุสก็บุกไปทำลายเมืองสปาร์ตาทำเอาเคโทสเนี่ยโมโหจนคลั่งเลยครับเลยปลุกนกฟีนิกซ์นะฮะและขี่มันไปยังที่ที่อยู่ของเหล่าเทพีจนได้พบกับเทพีลาเคซิสและเทพีอัคโทรพอสนะครับซึ่งทั้งคู่ล้วนไม่ยอมย้อนเวลาให้แก่เคโทสครับพี่เหม่งก็เลยต้องต่อสู้กับทั้งสองครับโดยในระหว่างที่กำลังต่อสู้กันนั้นนะฮะเทพีลาเคซิสนะฮะกับเทพีอาโทรพอสนะฮะพยายามที่จะย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนผลการต่อสู้ระหว่างเคโทสกับเทพเอลิสนะฮะที่เป็นต้นเหตุในช่วงท้ายของภาคแรกนะครับถ้าใครยังจำได้ไปย้อนดูคลิปเอาละกันนะครับแต่พี่เคโทสครับก็จัดการเชือดเทพีทั้งสองลงได้ซะก่อนครับจากนั้นเคโทสก็บุกไปถึงเทพีโครโทนะฮะ ที่เป็นเทพีแห่งโชคชะตาองค์สุดท้ายและสังหารนางลงได้ในที่สุดครับโอ้โห เคโทสฮะจึงใช้ด้ายแห่งกาลเวลานะครับย้อนกลับไปในเหตุการณ์ตอนที่ซุสเนี่ยคิดจะฆ่าตนและชิงเอาดาบ Blade of Olympus มาได้สำเร็จด้วยฮะคราวนี้ทั้งคู่ต่อสู้เปิดฉากกันอีกรอบฮะสุดท้ายแล้วเคโทสก็เอาชนะซุสได้ครับแต่ก่อนที่จะลงมือฆ่าซุสนั้นนะฮะอาทีนาก็โผล่เข้ามาขวางเอาไว้ก่อนฮะและพยายามขอร้องไม่ให้เคโทสฆ่าซุสครับเพราะถ้าซุสตายเนี่ยโอลิมปัสได้ถึงคราวกาลประวัติศาสตร์แน่นอนนะฮะแต่แน่นอนว่าเคโทสหาจะสนใจที่ไหนนะครับไม่สนใจฮะและพยายามจะฆ่าซุสให้ได้อาทีนาฮะก็เลยสละชีวิตตนเองครับด้วยการเข้าไปรับดาบแทนจนซุสเนี่ยหนีไปได้ครับ ก่อนที่นางจะสิ้นใจฮะก็ได้บอกความจริงกับเคโทสว่าเคโทสก็คือลูกของซุสนั่นเองครับโอ้ยยิ่งกว่าหนังจีนอีกนะฮะตอนนี้พลิกผันกันน่าดูเลย
No, I have no father.
God after God will deny you, Kratos. They will protect Zeus. Zeus must live so that Olympus will prevail.
โดยซุสกล่าวว่าเคโทสเนี่ยจะแย่งชิงอำนาจจากตนไปครับเหมือนที่ตัวเองเนี่ยเคยทำกับโคนอสผู้เป็นพ่อบังเกิดเกล้ามาก่อนครับทว่าเคโทสเนี่ยกลับบอกว่ามันถึงเวลาที่พวกทวยเทพเนี่ยจะต้องหมดอำนาจเสียทีก่อนจะย้อนเวลากลับไปช่วงมหาสงครามนะครับเพื่อช่วยพวกเทพไททันนะฮะก่อนที่จะถูกกำจัดนั่นเองนะฮะเสร็จแล้วนะฮะก็กลับมายังช่วงปัจจุบันครับพร้อมกับเทพไททันองค์อื่นๆนะฮะ ในขณะที่เหล่าเทพเจ้านะครับก็ได้แต่เฝ้ามองศัตรูเก่านะฮะของพวกตนเนี่ยปีนเขาโอลิมปัสขึ้นมาและสุดท้ายฮะเคโทสที่ยืนอยู่บนหลังของไกอาฮะก็กล่าวว่าตนนี่แหละที่จะเป็นคนทำลายโอลิมปัสลงให้ได้ครับโอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะ ถึงตอนนี้ก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายของดราม่าชำระแค้นนะฮะระหว่างเคโทสกับเหล่าเทพบนโอลิมปัสแล้วนะฮะซึ่งตอนต่อไปนี้นะฮะจะเป็นบทสรุปของเนื้อเรื่อง God of War 3 นั่นเองนะฮะที่จะเป็นภาคสุดท้ายของไทม์ไลน์สักทีโดยเรื่องราวนี้จะสิ้นสุดยังไงเนี่ยฮะก็ฝากติดตามกันในวันพฤหัสหน้านั่นเองนะฮะกับรายการเฮ้ยจริงเหรอ by Play นั่นเองนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยกันละกันนะครับว่าจะชื่นชอบเรื่องไหนยังไงเดี๋ยวจบ God of War แล้วอยากให้เป็นเรื่องอะไรเนี่ยยังไงก็ฝากกันเอาไว้กันละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวทีมงานเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยนะฮะจะรีบจัดการให้นะครับผมแล้วก็ถ้ายังไงเนี่ยมาติดตามกันอีกที่ในพฤหัสหน้า 1 ทุ่มตรงสำหรับวันนี้ผมเซโนโตะลาแล้วครับสวัสดีครับอูจะจบแล้วเศร้าจัง
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station